เฮีย น้องหายจากหวัดแล้ว
เออ หาจะไม่ดีละวิ่งหนีกันดีกว่ากินไปด้วย
เฮียจะวิ่งหนีไปไหน รอน้องด้วย เอ้ยเฮียหายไปไหนนะ อย่าให้หาเจอนะ จะแย่งกินไอติมให้หมดแหละเฮ้ยฝากไว้ก่อนเถอะ ไบเบิ้ลเบลล่าสตอรี่อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ
โอ้ย ต้นไม้นี่ จะใบจะร่วงไปไหนเนี่ยใบไม้พวกเนี้ย โอ้ยจะต้องมากวาดทุกวันเลยเนี่ย
กรีนเนสเล่ไมโลแบบที่ชอบ อร่อยเต็มๆกับช็อกโกแลตเข้มข้นและประโยชน์จากมอลต์
โอ้โห ตุ้ยเขาเล่นฟุตบอลเก่งมากเลยอ่ะ หรือว่าเขากินไอติมไมโลลาวาอันนั้นน่ะ ถึงเล่นฟุตบอลได้เก่งมากๆเลยอ่ะตุ้ย
ไอศครีมไมโล อร่อยมาก Nestle Good Food Good Life.
น้องก็อยากกินไอติมเหมือนกันเฮียซึ่งเรียกแต่
ไปขอตังค์มีซื้อกันไหมตุ้ยเราจะได้กิน
ความคิดที่ดีมากเลยเฮีย
ไปแล้ว
ไปกันเลย
มาเมียมาเมียมาเมียครับมาเมียครับเปิ้ล
อะไรลูก
เปิ้ลขอไปซื้อไอติมไมโลลาวาหน่อยครับ
ฮะจะไปซื้อไอติมเหรอลูกแล้วมันราคาแพงไหมอ่ะยิ่งเดี๋ยวเนี้ยยุคโควิดนะหมามีไม่ค่อยมีเงินเลยนะมันแพงหรือเปล่าอ่ะลูก
มีขาไม่แพงเลยค่ะแค่สิบบาทเองเท่านั้นค่ะ
ใช่เลยครับมีสิบบาทถูกมาก
ได้เลยจ้ะลูกถ้าสิบบาทเนี่ยสองคนก็ยี่สิบบาทใช่ไหมหมามีก็พอมีเงินอยู่แต่ว่าพี่ไบเบิลน่ะไปกับน้องสองคนได้ไหมหมามีต้องทำงานน่ะลูก
ได้เลยครับเดี๋ยวจะปกป้องน้องเองครับ
อ่าต้องดูแลกันดีๆนะข้ามถนนจูงมือน้องด้วยนะครับ
ครับ
อ่ะเอาเงินไป
น้องก็จะเชื่อน้องก็จะเชื่อฟังพี่เหมือนกันค่ะ
โอ้เยี่ยมมากเลยค่ะมีจะได้ทำงานแบบสบายใจ ไปกันดีๆนะลูกเดี๋ยวมีทำงานรออยู่ตรงนี้นะ โอ้ย ต้องรีบทำงานก่อน ใบไม้นี่ก็ตกตลอดเลยเนี่ยกวาดไม่หวาดไม่ไหวแล้วเนี่ย
เฮียพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วตุ้ย
เฮียยังไม่ใส่แมสเลยอ่ะ
โอ้ใช่ลืมไปลืมไป พร้อมจับมือไปกัน
แล้วจับแน่นแบบนี้นะ อย่าบอกว่าอย่า
นี่ไงไอติมที่เราตามหา ไมโลสองชนิด เย้ เย้ นี่ไงตุ้ยไอติมที่เราตามหาน่ากินมากเลยดูไส้นมดู
อยากได้แพนด้าน่ารัก
แล้วมันอันเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวพี่ขอดูก่อนนะ
แพนด้ากับผีเสื้ออันละสิบบาท ต้องขอเปลี่ยนเป็นแพนด้าได้ไหม
ได้สิตุ้ยก็มันสิบบาทเหมือนกันสรุปเอาอันนี้ใช่ไหมตุ้ย
ใช่สิบบาทแบบไม่ต้องโกหกเลย
โอเคไปจ่ายเงินกัน ในที่สุดเราก็ได้ไอติมไมโลลาวา
แพนด้า ชอบจังเลย
วูจะอยากกินจังเลยขอชิมหน่อยได้ไหมตุ้ย
เออน้องไม่สบายนะเฮีย
โอ้โหอี ไม่กินก็ได้ นี่ดูของพี่สิ
โอ้ขอกินได้ไหม
ตุ้ยไม่สบายไม่ใช่เหรอเดี๋ยวก็ติดหวัดไม่สบายกันหรอก ไม่ได้ไม่ได้ตุ้ย
เฮีย น้องหายจากหวัดแล้ว
เออ หาจะไม่ดีละวิ่งหนีกันดีกว่ากินไปด้วย
เฮียจะวิ่งหนีไปไหน รอน้องด้วย ไอติมเจอะไร
ถ้าจะไม่ดีแล้วต้องพรางตัวอยู่ตรงนี้เดี๋ยวไม่งั้นน้องจะหาเราเจอ
เอ้ยเฮียหายไปไหนนะ อย่าให้หาเจอนะจะแย่งกินไอติมให้หมดแหละ เฮ้ยฝากไว้ก่อนฮะ
<laughs> น้องหาเราไม่เจอแล้วทีนี้ก็กินไอติมได้หมดแล้ว <laughs> ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับละครสั้นเรื่องนี้นะครับ ถ้าชีวิตจริงพวกเราไม่ได้ขี้เหนียวต้องแบ่งปันคนอื่นด้วยนะครับ
เป็นพี่น้องกันก็ต้องแบ่งปันกันนะคะเพื่อนๆ
สำหรับคลิปนี้เราต้องไปแล้วนะครับ
อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆกดไลค์สักหมื่นหนึ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ